โอ้ยขอให้อุ้มใจหน่อย พี่อุ้ม พี่อุ้ม
อุ้มครับ
พี่อุ้ม
ค่ะตัวเย็นค่ะ ดูหน้าด้วยหัวร้อนแล้วค่ะ
อุ้มอุ้มอุ้ม อุ้ม เซ็นเซ็นเซ็น อุ้มอุ้มอุ้ม เซ็นเซ็นเซ็นอุ้ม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  อุ้มตัวหนึ่งของเด็ก
คุณแม่คุณแม่ขอโทษค่ะ
อุ้มอุ้ม อุ้มอุ้มถ่ายรูป
พี่อุ้ม
อุ้ม มันเดือด อุ้มมันเดือด อุ้มลูกมันเบอร์พี่
เป็นนั่นแหละเป็นหน้าพี่มุ้ยนี่แหละ
อุ้มครับ อุ้มอุ้มอุ้มครับพี่อุ้ม
พี่อุ้มค่ะพี่อุ้ม
อุ้ม เย็นไปแล้ว
โทษนะคะโอ้ยออยโอ้ยไม่ใช่เลย
ทางหน่อยนะครับ ขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยนะครับ ขอทางหน่อยนะครับ
นี่ดินี่ดิ
ขอทางหน่อยครับ นะครับนักเตะเหนื่อยนะครับ โอเคนะครับนักเตะเหนื่อยนะครับขอโทษนะครับ